เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะ มาคุยกับพลอยกันต่อกับเรื่องของหัวใจ
หัวใจ อ่า
ได้ข่าวว่าช่วงนี้จริง ๆ ก็หลังจากพักใจมาสักครู่ก็เริ่มเปิดหัวใจแล้ว
ค่ะ มันเป็นสักครู่ที่มันนานมากนะพี่นิน่าคือเรา
<laughs>
consider มาตลอดว่าเราเป็นสาวฮอต
เออ
นี่ตั้งแต่แบบอย่าขาดกันไปเนี่ย
อ่ะ
นี่ก็ปาเข้าไปประมาณ5-6ปีแล้วอะเราไม่เคยโสดสนิทขนาดนี้มาก่อน
จริงเหรอเพราะว่าเราเอาเวลาไปทุ่มให้กับลูกด้วยปะ
มันไม่มีเวลาจริงๆพี่นิน่าแล้วเราอะคือจากที่เราเคยมองว่าแบบเฮ้ยเราแบบสเปคเราประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้กลายเป็นไม่ใช่สเปคเราเท่านี้นะกลายเป็นสเปคเราขนาดนี้แล้วก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่แล้วเราก็มีลูกติดแล้ว2คนอะไรเงี้ยผู้ชายที่เขาเข้ามาเขาก็จะต้องแบบเฮ้ยโอเคหน่อยแล้วเป็นคนบ้าคนหล่อ
เออ อ่า เออ อ่า โสดอย่างสตรองนะสวยอย่างทรงคุณค่าเอ
ค่ะ ถูกต้องมงลงทันทีนะคะ
อ <laughs> นี่แต่อยากรู้เคล็ดลับความสวยหน่อยมีเคล็ดลับอะไรทำให้เราแบบยังปิ๊งอยู่ขนาดนี้
พลอยเป็นคนตอนนี้เราไม่มีสามีอะ
อ่ะ
เราเน้นกิน
ว้าย บริโภคอะไรคะแนะนำพี่หน่อย
<laughs> คือเราเน้นการรับประทานและของที่รับประทานเราต้องทานของดีๆไงคะเพราะเราอายุเราเริ่มมากแล้วทุกอย่างที่จะทานเนี่ยต้องไม่มีสารเคมีต้องเป็นของที่บำรุงอะไรบลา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 
อ่า อืม
ทุกอย่างที่ทานวันนี้รู้สึกว่า happy มากวันนี้นะคะพลอยก็เลยมีนี่เลยของฝากนะคะเป็นกระเช้าค่ะกระเช้ารังนกนะคะสูตรธรรมชาติ
อืม
100% ยี่ห้อบอนแบ็ค
โอ้ยตายละ เดี๋ยวก่อนนะคะรายการนี้จะบอกว่าเป็นรายการที่พิธีกรโชคดีมากเพราะว่าแขกรับเชิญเนี่ยเอาของมาฝากกันตลอดเวลาโอ้ยขอบคุณมากเลยเป็นรังนกเดี๋ยวก่อนนะขอดูซิ
ค่ะ แน่นอนค่ะคุณพี่ อยากให้ลองดูนะคะนึกถึงเวลาเราส่องเพชรนะคะมองขึ้นไปอย่างนี้นะคะคุณพี่พลอยจะบอกเลยรังนกเนี่ยมีหลายเกรดนะคะ
เขาต้องส่องอย่างนี้ใช่ไหม เออ ค่ะ
เวลาเราไปมองไปตามเยาวราชเนี่ยไปทานเนี่ยมีตั้งแต่150
อืม
200 300อันนี้พลอยบอกเลยอันนี้เป็นเกรดพรีเมียม
นี่ไงเขาบอกว่าเป็น
ใช่
สูตร 100% จากถ้ำธรรมชาติอย่างนี้เลยนะ
ถูกต้องค่ะเวลาธรรมชาติในถ้ำเนี่ยนะคะเขาจะมีแร่ธาตุที่มันเกาะอยู่ตามถ้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรังนกธรรมชาติที่มันเกรดพรีเมียมแบบนี้เนี่ยเขาจะซึมเอาแร่ธาตุออกมาจากผนังถ้ำและตรงนี้แหละค่ะมันจะเป็นสารอาหารต่างๆที่จะมาบำรุงเรา
อ่า อื ม อ๋อโอ้แต่นี่คือรังนกคือปกติเขาจะเป็นแบบสีใสๆแต่บางคนเขาไม่ชอบเขาบอกมันอาจจะมีอะไรปนนะอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้เรา
ใช่ อันนี้พลอยบอกเลยนะคะว่ารังนกรังแอ่นที่มันดีอย่างของประเทศไทยเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมมากๆคือสีจะต้องใส
อ่า อืม ค่ะ
ไม่มีเลือดและก็ไม่มีขนปนบางทีอย่างเงี้ยเราจะเห็นแบบมีขนนกนางแอ่นนะเนอะแล้วก็แบบอาจจะมีเลือดเพราะว่าอันเนี้ยรังนกนางแอ่นเนี่ยเขามาจากที่เขาแบบขากน้ำลายเขาออกมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นเกรดพรีเมียมที่เขาเลือกคัดสรรมาอย่างดีอันเนี้ยเนี่ยพลอยทานแล้วพลอยรู้สึกว่ามันแบบมันได้ผลมันมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากและยิ่งด้วยเรากำลังจะเข้าสู่
อืม อืม อื ม อืม
วัยหลักสี่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
ว้าย ตอนนี้อยู่แถวดอนเมืองแล้วค่ะ
ใช่ค่ะพูดแล้วสะเทือนใจไหมคะคุณพี่เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้าปากเราไปนะคะเราขอที่เป็นของที่มันดีเท่านั้น
<laughs> เอ อ เออพี่อ่ะคือเคยได้ยินเรื่องของรังนกแต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างกับการที่เราดื่มรังนกเป็นประจำ
ค่ะ อ่ะโอเคอย่างแรกเลยสำหรับพลอยเป็นคนเป็นภูมิแพ้
อืม อ่าเออพี่ก็เป็นภูมิแพ้
นะคะ ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันร่างกายได้ดีมากนะคะ
อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นเรื่องเกี่ยวกับภายในของเราอะนะคะ
อ่า ร่างกายข้างใน
ร่างกายทุกอย่างเอางี้ก่อนละกันคนท้องทานได้
อ๋อจริงเหรอ
เพราะว่ามันปลอดภัยมากตรงนี้เนี่ยจะทำให้บำรุงเลือดและสำหรับผู้หญิงที่จะคลอดลูกเนี่ยคลอดง่ายลูกออกมาผิวพรรณสวยงามเปล่งปลั่งเหมือนแม่เลยค่ะ
อ่า อืม อืม อ๋อเหมือนช่วยบำรุงครรภ์อะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ช่วยบำรุงครรภ์บำรุงเลือดนะคะแล้วนอกจากนั้นสมมุติว่าถ้าพี่นิหน่าเป็นคนที่แบบมีอาการท้องผูกบ่อยๆ
ค่ะ โอ้เป็น
แบบการขับถ่ายไม่ค่อยดีอันนี้ช่วยและแถม
เป็นเป็น อ๋อช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยอืม
เรื่องการขับถ่ายด้วยบำรุงไตกระเพาะอาหารทางเดินอาหารทุกอย่างภายในคือไม่ใช่ภายในของผู้หญิงอย่างเดียวนะคือภายในแบบตับไตไส้พุงของทุกคนนะคะแล้วก็สำหรับคนที่แบบกำลังจะไม่สบายป่วยแล้วมันจะต้องเริ่มแบบ
อ่า อืม อ่ะแบบเริ่มแบบคึกคักคึกคักอะไรอย่างงี้
คึกคักเจ็บคอเริ่มมีเสมหะเริ่มไออย่างเงี้ยตัวนี้ช่วยได้อันนี้พลอยบอกเลยเวลาที่แบบจะทานนะก็ก่อนแบบตอนเริ่มจะเจ็บคอหน่อยอะทานไปแล้วมันจะไปบำรุงแล้วมันก็จะแบบอยู่เฉยๆก็เสมหะก็หายไป
อ๋อ อืม อืมเหมือนช่วยแบบบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะแล้วอย่างงี้เอาจริงแบบบางคนไม่เคยทานอาจจะแบบเฮ้ย
ง่ายๆแบบนั้นเลยใช่ ค่ะ
มันจะแบบมีกลิ่นคาวมีอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยไม่พูดอย่างนี้เนี่ยถือว่าไม่พอใจมากๆเริ่มไม่พอใจมากๆนี่อันนี้นะคะยี่ห้อบอนแบกนะคะคือเขาแบบทำมาอย่างดีจริงๆนะเดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะ
ว้าย เอ อ อา อา เออแต่ดูแบบเขาใส่
เวลาฟังเสียงมันรู้สึกแบบตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าแบบของอร่อยของชอบอ่ะ
อา นี่
นี่ไม่ได้ทำเสียงแบบ
แสดงว่าเขาอัด
นี้เองนะ
เขาอัดเขาเรียกอะไรนะเหมือนเขาแบบซีลมาอย่างดีอะ
ซีลมาอย่างดี อันนี้เขาได้มาตรฐานนะคะ GMP นะคะ
อือฮึ
และยังมีมาตรฐาน HACCP
อื มโอ้ได้โรงงานได้มาตรฐานทุกอย่าง
ที่แบบ โรงงานเขาได้มาตรฐานทุกอย่าง คือทำออกมาเนี่ยไปให้ใคร ไปให้ผู้ใหญ่ไปเป็นของฝากเนี่ย
ไหนขอดูไหนขอดูสีสิไหนลองเทพี่อยากเห็น
วันนี้นะ มาแล้วแบบรู้สึกแบบฝากถือช้อนก่อนนะคะ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวช่วยช่วยค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ดูนะคะ
อืม
นี่เนื้อเขานะคะ เป็นก้อนๆอย่างนี้เลย
อืม
ไอ้ที่แบบ150อะใส่แจงแวง
ใส่แจ้งแวง
จริงๆ ใส่แจงแวงจริงๆได้แต่น้ำ
ได้แต่น้ำอย่างนี้
อันนี้นะคะ อยากจะให้พี่นิน่าลองดมนะคะแล้วลองชิมดูนะคะ
ลองขอลองดมจริงๆหน่อยค่ะ
นี่
อืมเออเขาแต่เขาไม่มีกลิ่นเนาะ
นี่เปิดฝาอีก
ชอบเสียงแป๊กมากเลย
ชอบเสียงมากเลยรู้สึกเหมือนแบบของใหม่เปิดบริสุทธิ์
ขอชิมนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องหาช้อนใหม่นะทีมงานนะเดี๋ยว
อ๋อไม่เลยค่ะพลอยซดทั้งอย่างนี้เลยค่ะอยู่บ้าน
อืม หวานน้อยด้วย
ใช่
อันนี้คือหวานน้อยด้วยนะคะแล้วเหมือนกินเยลลี่อ่ะ
ใช่ มันทานง่ายคืออันเนี้ยเด็กทานง่ายทานได้
อืม
ผู้ใหญ่ก็ทานได้
อืม
อันนี้ตอนช่วงปีใหม่เนี่ยพอรู้สึกว่าแบบพอของที่มันดีมีประโยชน์แล้วแบบของที่มันดูมีคุณค่าแบบเนี้ยไปให้ผู้ใหญ่อ่ะดีมากๆใช่
อืม ใช่แล้วยิ่งแบบเป็นแบบระดับพรีเมียมเนาะให้ใครใครก็ดีใจ
ถูกต้อง ถูกค่ะ
จะได้ส่งต่อความรักส่งต่อความปรารถนาดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องนำโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะ โอ้โหแน่นอนพลอยจะบอกเลยนะว่า ตั้งแต่ทานมาเอง
อืม
อันนี้คือโปรโมชั่นที่มันดีมากดีที่สุดใช่
เลิศที่สุดแล้วไม่เลิศนะไม่เลิศห้ามมาบอกในรายการนะจะโกรธนะ
ถูกต้องค่ะ ปกติเขาจะขายกล่องหนึ่งอย่างเงี้ยอยู่ที่450
ค่ะ
บาทนะคะแต่วันนี้ถ้าเผื่อว่าซื้อ3 แถม2จากราคาปกตินะคะ
ค่ะ อืม อืม
2,250 บาทใช่ไหมเขาลดเหลือแค่เพียง 1,350 บาทเท่านั้นได้ไปเลย5 กล่อง
5 กล่อง
5กล่อง 1,350 บาทเท่านั้น
โอ้โหนี่ซื้อได้ที่ไหนคะ
เราสั่งซื้อนะคะโทรไปเลยค่ะ 02-113-1175
โอ้โหมีเดียช้อปปิ้งมีดีให้ช็อป
หรือว่าจะสั่งทาง add ไลน์ก็ได้นะคะ add ไลน์ที่ @mediashopping มีดีให้ช็อปค่ะ
รีบๆเลยนะคะเพราะว่านี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่เลิศมากนะซื้อ3แถม2 จ่ายในราคา
ค่ะ
1,350 บาท
ถูกต้อง
ได้ไปถึง5กล่องเลยนะคะเอาไปมอบให้คนที่คุณรักบางท่านบอกว่าหูเนี่ยไปมอบให้5บ้านได้เลยนะคนละกล่องคนละกล่องหรือถ้าแบบอยากจัดเป็นกระเช้าก็เนี่ยสามารถจัดอย่างนี้ได้สวยงาม
จริง สวยงามมากอุ๊ยราคาดีมากๆเลยพันกว่าบาทเองอะ
ใช่
ปกติเราก็ต้องหาให้แบบของให้ผู้ใหญ่ก็ต้องพันกว่าบาท2,000แล้วอันนี้
รีบๆเลย โอ้ 2-3 พันอย่างนี้
เอาไปให้เขาต้องคิดว่า5,000เชื่อพลอยป่ะ
ใช่แล้วดูดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าสั่งเลยนะคะโทรมาได้เลยที่
เออ
02-113-1175 Media Shopping มีดีให้ช็อป
ค่ะ